ครับผม พี โอ ซี กันนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆยิง Peacekeep นะครับผมก็มี น้องๆคอมเมนต์มานะผมว่าเออพี่สอนยิง Peacekeep หน่อยนะครับผมผมก็จะมาสอนยิงนะ เออผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผม Peacekeep ก็ถามว่ายิงได้ไหมก็พอยิงได้นะครับผมแต่อาจจะไม่แบบเทพนะก็ยิงได้นะครับผม ก็เอามาใช้ได้นะครับผมแต่อาจจะไม่เซียนมากนะแต่ผมก็จะมาสอนยิงนะครับผมว่ายิงยังไงนะ Peacekeep ไอ้ตั้งค่าแล้วผมจะไม่ตั้งค่าอะไรเลยนะครับผมก็เป็นปกติพื้นฐานเลยกดยิงธรรมดานะผมแล้วก็ซูมยิงอย่างนี้นะผมอาจจะไม่ไม่ได้เปลี่ยนตั้งค่านะ เทคนิคในการยิงนะครับผมในการเล่น Peacekeep นะมันไม่มีอะไรเยอะนะผมก็คือเวลายิงเนี่ย เรายิงระยะนี้ใช่ไหมเราซูมยิงครับ อย่างนี้นะครับผมอาจจะไม่ต้องยิงหัวก็ได้นะอันนี้มันยืนนิ่งไงก็จะยิงหัวนะผม เนี่ย น่าจะเพิ่มกระโดดไปด้วยก็ได้นะครับผม เราจะโดดสองจังหวะนี้นะปึ๊บปึ๊บแล้วก็ยิงนะประมาณนี้นะ ไม่ยากนะผม Peacekeep แต่คือมันยากตรงที่เราจะยิงโดนหรือเปล่านะครับผมบางทีผมก็พลาดนะ เมื่อก่อนที่ผมเคยใช้เนี่ยก็คือเวลายิงอย่างนี้นะครับ เนี่ยกดยิงแล้วก็ซูมให้เองนะครับถามว่ามันดีไหมก็ดีนะผมเวลาสำหรับสองนิ้วนะก็คือสองนิ้วเนี่ย คือเรากดเรากดยิงอย่างเดียวนะปล่อยปุ๊บแล้วก็เล่นได้เลยอย่างนี้นะครับผมประมาณนี้นะแต่คือมันยิงยากนะคนดู ดูเห็นไหม เป้าโดนนะเนี่ย เห็นไหมครับอันนี้เป้าโดนนะยังยิงไม่ค่อยจะโดนเลย แต่ทำไมถึงผมให้แบบซูมเอาเองนะผมเพราะเวลาซูมเอาเองเนี่ยผมว่ามันกะจังหวะง่ายกว่าดูนะ เห็นไหม คือเราซูมเองกะจังหวะง่ายกว่าครับผมว่า ผมแนะนำเลยนะถ้าอยากยิง Peacekeep ให้ยิงคือให้มันยิงง่ายขึ้นอ่ะทุกคนจะอาจจะไม่แม่นขึ้น เพราะว่าคือมันอยู่ที่ skill play ด้วยนะคือเราต้องฝึกไง แล้วก็ฝึกยิงนะครับผม อาจจะไม่ฝึกใน deathmatch ก็ได้นะทุกคนในห้องซ้อมมันก็ยืนนิ่งอ่ะทุกคนศัตรูมันก็ยืนนิ่งอ่ะคือเราไปฝึกใน deathmatch ครับผม แล้วก็ซูมยิงครับ แล้วก็จะเพิ่ม wall jump อะไรอย่างนี้ผม จะมีคลิป deathmatch ให้ดูนะผมว่าเออเรา step ในการเล่นผมอะคร่าวๆประมาณไหนนะผมแล้วผมก็จะมีคลิปให้ดูนะผมก็ไปรับชมกันเลยครับ ไปเลย
เริ่มต้นแมตช์ได้ กำลังเคลี้ยงเธอไหม กำลังขว้างอาร์คสตาร์ ลูกระเบิด
กำลังส่งเหยื่อล่อของฉันออกไป ฉันถูกน็อก
เพิ่มความหาย
กำลัง reload รอสักครู่ กำลังรักษา กำลัง reload
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบ
คุณตกเป็นเป้าของพวกเขา
กำลัง reload
มี care package กำลังส่งมา
ฉันพนันเลยว่า care package ต้องมีอุปกรณ์จำเป็นสำหรับเรา ข่าวร้ายฉันถูกน็อก กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลัง reload
เกาะไฮไว้
ฉันถูกน็อกแต่ยังมีชีวิต
skill ultimate พร้อมแล้วกำลังพุ่งไปข้างหน้า
ฉันถูกน็อก
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลังพักเพื่อรักษา เริ่มความหาย
ฉันถูกน็อกแต่ยังมีชีวิต
กำลัง reload เปิดใช้ Phase Chamber skill ultimate พร้อมแล้วกำลัง
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
skill ultimate พร้อมแล้ว
กำลังเข้าสถานะเฟส
กำลัง reload
ฉันต้อง
ไปหลอกเหยื่อเลย
ฉันถูกน็อกแต่ยังมีชีวิต
skill ultimate พร้อมแล้วกำลังพุ่งไปข้างหน้า
ฉันกำลังรักษาตัวอยู่
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบ
ฉันกำลังรักษาตัวอยู่
skill ultimate พร้อมแล้ว ไปหลอกเหยื่อเลย
ๆฉันถูกน็อก
มี care package กำลังส่งมา
พุ่งไปข้างหน้า ฉันพนันเลยว่า care package ต้องมีอุปกรณ์จำเป็นสำหรับเรา
คุณตกเป็นเป้าของพวก
กำลังพุ่งไปข้างหน้า ไปหลอกเหยื่อเลย
ถึงเวลาโชว์แล้วราเดียน
skill ultimate พร้อมแล้ว
กำลังจะเข้าสถานะเฟส
กำลัง reload
ดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลัง reload
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
โปรดทราบ มีทีมที่ได้อีกห้าคะแนนจะชนะ
คุณโดนหลอกแล้ว ultimate พร้อมแล้วกำลังพุ่งไปข้างหน้า
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
กำลัง reload
ฉันถูกแล้ว
กำลังไปหลอกเหยื่อแล้ว
ตกเป็นเป้าของพวกเขา
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.